ก็ถามว่าเอ้ยน้องมีห้องพักหรือเปล่าคะน้องน้องเขาบอกว่าอ๋อไม่มีค่ะแล้วมันมีอีกคนนึงที่นั่งอยู่อีกอีกคนนึงหันมาบอกว่าเฮ้ยมีเขาก็มองหน้ากันเราก็อ้าวสรุปแล้วมีหรือไม่มีเขาบอกมีพี่มีห้องเหลือห้องนึงพี่ก็แล้วเสร็จแล้วพี่ก็เขาบอกว่าเอ้ยพี่ว่างห้องนึงว่าเอางั้นโอเคพี่จองจำได้เลยเป็นห้องหนึ่งศูนย์สอง
พี่ยุ้ยไม่ต้องตื่นเต้นนะ
นั่นน่ะสิพี่ปกติก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้
ลองดู
คือปกติแล้วพี่พี่ยุ้ยเจอบ่อยปะ
พี่อะเป็นคนเจอบ่อยแต่ว่ามันเป็นเจอบ่อยที่แบบเราเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหมายถึงว่าปกติพี่จะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีจริงหรอกเพราะว่าพี่เองเนี่ยก็ทำงานเป็นเซลล์ใช่ปะก็ต้องแบบไปนอนค้างคืนตามโรงแรมต่างๆเรื่อยๆตลอด
ไปหลายหลายประเทศไปไปหลายจังหวัด
และหลายหลายจังหวัดอะไรเงี้ยผ่านไปเรื่อยๆคือแต่จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยคือเจอตลอดคือพี่อะเป็นคนเหมือนแบบ คือกลัวแต่ก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ว่าก็จะจะพูดว่าเอ้ยไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ก็เจอบ่อยเจอบ่อยก็กลับไปเล่าให้แม่ฟังแม่ก็จะแบบเอาพระแล้วก็สร้อยทองอะเขาจะให้เป็นสร้อยทองแต่พี่รู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากใส่ใส่แล้วรู้สึกว่าแบบมันเชยอะพี่ก็จะเอาพกใส่กระเป๋าเสร็จแล้วก็พอกลางคืนอะค่อยเอามาคล้องคอตื่นมาก็คือจะอาบน้ำก็คือถอดวาง
ผีก็เราตาก็เลยตอนนั้น
<laughs> ใช่ใช่ก็คือไม่อยากใส่ อันนี้เรื่องเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วละคือตอนนั้นนะพี่เอ่อเป็นเซลล์ออกต่างจังหวัดใหม่ๆปกติอะพี่อยู่กรุงเทพคราวนี้อยากออกต่างจังหวัดจริงๆจังหวัดเนี้ยเป็นจังหวัดที่แบบอยู่ใกล้กรุงเทพแหละแต่ว่าด้วยงานของพี่ก็คือพี่จะทำงานตามโรงพยาบาลก็คือเหมือนกับไปขายของกับคุณหมอค่ะก็คือบอกสี่โมงปุ๊บก็คือพี่ทำอยู่ในโรงพยาบาลพอหลังจากนั้นนะพี่ก็จะตามไปเขาก็จะเปิดคลินิกคลินิกก็จะอยู่แบบรอบๆโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเอ่อปกติอะพวกเซลล์เขาก็จะเหมือนแบบเอ๊ะมาจังหวัดนี้นอนที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็จะถามกันเพราะว่าเราก็ไม่อยากไปมั่วแต่เมื่อสมัยก่อนอะคือโรงแรมมันไม่ได้เยอะมากเราก็จะถามเฮ้ยพี่ที่นี่มาที่นี่นอนที่ไหนอย่างเงี้ยพี่ก็จะมีโรงแรมประจำจังหวัดจังหวัดเนี้ยไม่ไกลกรุงเทพร้อยกว่าโลแต่ว่าด้วยความที่มันต้องกลับดึกก็เลยแบบต้องนอนพี่ก็จะนอนประจำอยู่ประมาณสองสองโรงแรมมีวันหนึ่งก็คือพี่ไม่ได้จองก่อนเพราะว่าปกติมันก็ไม่เคยเต็ม
อืม
คราวเนี้ยพี่ไปปุ๊บลงไปเพื่อจะแบบเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วแบบเอ้ยห้องว่างไหมคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยห้องเต็มเหมือนกับวันนั้นน่าจะเป็นเหมือนกับมีการประชุมอะไรอย่างเงี้ยโรงแรมก็เต็มคราวนี้พี่ก็เอาแย่ละก็เลยเปลี่ยนเป็นอีกโรงแรมหนึ่งใกล้ๆที่เคยนอนก็เต็มอีก เออพี่ก็อ้าววันนี้กูแย่ละแล้วคือตอนนั้นประมาณสักห้าโมงพี่ก็ห้าโมงคือต้องเริ่มทำงานแล้วจริงๆละก็เริ่มลนแบบเอาเอาไงดีวะก็เลยแบบคือปกติพี่จะนอนใกล้ๆโรงพยาบาลเพราะว่าในรัศมีไม่เกิน สองสาม โลเพราะว่าถ้าไกลกว่านั้นพี่จะไม่นอนละไม่ชินก็ขับวนรอบโรงพยาบาลนี่แหละซ้ายขวาวนคือตอนนั้นก็ยังไม่ชินทางก็แบบมั่วๆนะก็ก็มีโทรถามเพื่อนว่าที่นู่นที่นี่อะไรไปปุ๊บมันก็เต็มหมดพี่ก็ขับไปเรื่อยๆบังเอิญแบบขับเห็นป้ายโรงแรมโรงแรมนึงแต่ว่าขับเลยแล้วนะก็แบบโอ๊ยโรงแรมนี้แหละแต่ดูสภาพแล้วคือแบบมันดูเก่าคือถ้ามันมีโรงแรมให้เลือกคงไม่นอนอ่ะก็ยูเทิร์นกลับมายูเทิร์นกลับมาปุ๊บก็เข้าไปจอดแล้วก็คือโรงแรมเป็นโรงแรมแบบชั้นเดียวก็เป็นห้อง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 คือมีไม่เยอะเหมือนกับขนาดเล็กอะค่ะมีประมาณสิบกว่าห้องพี่ก็เดินลงไปถามก็แบบคิดในใจว่าถ้ามีมีก็นอนละคือไม่เอาแล้วต้องไปทำงานแล้วเพราะว่าถ้ามาอีกวันนึงนอนอีกคืนคงแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยก็ไปที่เคาน์เตอร์ก็ถามว่าเอ้ยน้องมีห้องพักหรือเปล่าคะน้องน้องเขาบอกว่าอ๋อไม่มีค่ะแล้วมันมีอีกคนนึงที่นั่งอยู่อีกคนนึงหันมาบอกว่าเฮ้ยมีเขาก็มองหน้ากันเราก็เอ้าสรุปแล้วมีหรือไม่มีบอกมีพี่มีห้องเหลือห้องนึงพี่ก็
ห้องหนึ่ง
ตอนนั้น
คลาสสิก
ใช่คือตอนตอนที่พี่เจอน่ะพี่ไม่ได้คิดนะแต่พอตอนตอนหลังพอมาคิดย้อน
ไม่ไม่แฟดแบ็กไป
เอ้ามัน pattern เดียวกันดีว่า
เออเออเออ
แล้วเสร็จแล้วพี่ก็เขาบอกว่าเอ้ยพี่ว่างห้องนึงว่าเอางั้นโอเคพี่จองจำได้เลยเป็นห้องหนึ่งศูนย์สอง
นี่
อืม
แล้วพี่รู้สึกว่าโอ้ยไม่เป็นหรอกคืนเดียวนอนนอนไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็กลับอะไรเงี้ยก็ก็เอากุญแจจากเขาแล้วก็ยังไม่ได้เข้าห้องก็คือออกรีบออกไปทำงานก่อนออกไปทำงานก็กลับเข้ามาประมาณสามทุ่มสามทุ่มก็คือมาแบบกุญแจอยู่ที่เราแล้วแล้วก็ไขห้องเข้าไปคือห้องก็จะเป็นลักษณะแบบใหญ่นะเพราะว่ามันเป็นต่างจังหวัดอะนะเขาก็จะแบบห้องกว้างนิดนึงแล้วห้องมันก็เก่าๆแล้วก็มีโต๊ะมีเตียงในอยู่กลางห้องซึ่งมองไปรอบๆคือด้วยความที่ห้องมันกว้างอะคือพี่อาจจะมีเซนส์อยู่นิดนึงเวลาที่ที่ไปที่ไหนแล้วพี่รู้สึกกลัวพี่รู้สึกว่าแล้ววันนั้นคือไม่ได้เอาพระไป <laughs> ก็รู้สึกเหมือนกันก็ยิ่งยิ่งแบบเหมือนแบบยิ่งกลัวไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ไม่เป็นไรหรอกคงไม่มีอะไรเดี๋ยวสวดมนต์สวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็อาบน้ำเข้านอนประมาณสักประมาณสี่ทุ่มกว่าเพราะว่าต่างจังหวัดมันก็ไม่มีอะไรเนาะเสร็จแล้วพี่ก็เอาข้างๆเตียงน่ะมันจะมีโต๊ะอยู่ข้างๆพี่ก็ชาร์จชาร์จโทรศัพท์เสร็จแล้วด้วยความที่แบบเหมือนกังวลไม่เคยแปลกที่ด้วยแล้วก็คือปกติจะนอนห้องโรงแรมแบบเดิมๆไงก็นอนไม่หลับก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมามีอยู่ทีนึงประมาณสักตอนนั้นตอนนั้นก็คือมีแสงโทรศัพท์มันวาบขึ้นเหมือนชาร์จแบตแล้วแบตมันเต็มพี่ก็พลิกไปดูโทรศัพท์แล้วก็กดดูอะตีหนึ่งละ พอลักษณะแบบพี่พลิกตัวมาดูโทรศัพท์แล้วคิดว่าเอ๊ะตีหนึ่งละโหป่านนี้ยังแบบเหมือนยังไม่ค่อยหลับเลยอะไรเงี้ยแล้วจังหวะที่พี่จะพลิกตัวกลับมาพี่มีความรู้สึกแบบถ้าพี่มีความรู้สึกแบบเนี้ยคือเหมือนพี่ลักษณะเหมือนแบบบางคนจะเรียกว่าผีอำไหมคือพี่อาจจะเจอบ่อยแบบเนี้ยบ่อยพอพี่รู้สึกว่ารู้สึกแปลกๆปุ๊บพอพี่นอนหงายปุ๊บเหมือนพี่ขยับไม่ได้พี่ก็นอนคือคือมันขยับไม่ได้แล้วคือระดับสายตาคือเราได้แค่ประมาณเนี้ยเสร็จแล้วพี่วันนั้นก็คือพี่เห็นคนอยู่รอบตัวรอบรอบเตียงอะค่ะประมาณแบบเกือบสิบคนนะ
อ่า
ใช่แต่ณณตอนที่พี่เห็นน่ะพี่ไม่เห็นหน้าเขาเพราะเหมือนแบบเหมือนพี่ขยับไม่ได้แล้วพี่มองต่ำคือมันได้แค่ประมาณแค่เนี้ยใช่แค่นี้แต่หน้าไม่เห็นแต่ว่ายืนเรียงอยู่ปลายเตียงณณขณะนั้นที่พี่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเท้าก็ถีบมือก็คือพยายามกระดิกใช่ปะเพื่อจะได้แบบหลุดจากตรงนั้นนะเพราะพี่รู้แล้วพี่จะเจออะไรอ่าก็คนกลางเขากำลังเดินเข้ามาหาพี่เดินเข้ามาเรื่อยๆใช่เดินเข้ามาเรื่อยๆซึ่งในนั้นนะพี่เห็นระดับตรงนี้ก็คือเขาใส่ผ้าถุงแล้วก็ใส่เข็มขัดเหมือนแบบเป็นเข็มขัดเงินโบราณเงินเงินน่ะแล้วพี่คือตอนนั้นก็คืออารมณ์แบบกลัวสุดขีดคือกลัวมากคือแบบเหมือนกับเราเห็นแต่เราขยับไม่ได้คือพยายามจะช่วยตัวเองพยายามจะแบบกระดิกมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาค่อยๆเดินมาตั้งแต่ปลายเท้าอะค่ะณขณะที่เขาเดินอะเราก็จะเห็นแค่ระดับผ้าถุงเขาอะ
อ่าอ่า
แต่เรา
เขาเดินอ้อมเตียงเหรอคะ
ไม่ค่ะเดินขึ้นมาจากปลายเท้าขึ้นมาเลย
เหมือนบนตัวจะเดินบนตัวเราอุ๊ย
ใช่ แล้วเขาก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆพี่ก็ดิ้นแบบพยายามดิ้นแต่มันไม่หลุด
อืม
เสร็จแล้วเขาเดินเสร็จเขามานั่งตรงตรงตรงเนี้ยค่ะ
โอ้โห
คือพี่รู้สึกเลยว่าแบบมันหนักแล้วแล้วคือสายตาพี่อะเห็นแค่เข็มขัดแล้วก็ตรงคือว่าถุงเขาตรงเข่าอะค่อมมาแล้วก็เห็นแค่ตรงเนี้ยแล้วเหมือนกับเราก็ทำอะไรไม่ได้
ชันเข่าอยู่ตรงบน
ขึ้นมานั่งเลยค่ะขึ้นมานั่งเลยแล้วก็เข่าเขาอยู่ด้านข้างแต่ในความรู้สึกที่เราเห็นก็คือเขาเป็นคนแก่ก็รู้สึกขึ้นมาได้ว่าไปเหอะไปเหอะแล้วหนูจะทำบุญไม่ให้ไปเถอะไล่เออไปเถอะไปหนูจะทำแล้วเสร็จก็รู้สึกตัวก็คือขยับตัวได้
แต่เขาก็หายไปเลยอะ
แล้วก็หายไปเลยจากนั้นพี่ก็ลุกขึ้นแล้วก็เปิดไฟทั้งห้อง
อ่า
<laughs> แล้วก็กดโทรหาแม่แม่หนูเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็โทรไปปลุกเขาเขาบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบตอนเช้าก็คือไปตักบาตรไปทำบุญให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเสร็จก็พี่ก็นั่งอย่างนั้นถึงเช้าเลย
ไม่นอน
ไม่นอนเปิดไฟอย่างนั้นจนถึงเช้าประมาณสัก
ไม่นอนแล้ว
ไปนอนไม่ขู่แล้ว
ตีห้า ตีห้าก็คืออาบน้ำแล้วก็หกโมงก็คือเก็บของแล้วก็ออกไป ใส่บาตรโดยที่ไม่ได้ถามพอย้อนกลับไปเอ๊ะทำไมเราไม่ไปถามเคาน์เตอร์นะแบบมันมีอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ถามคือด้วยความที่เราอยากออกจากตรงนี้ละคือกลัวคืออันนั้นคือแบบมันจังสุดเพราะว่าพอเรานึกย้อนไปแล้วอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่หลับนะคือทุกทีที่เราเป็นอะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราฝันวะหรือว่าเราแบบเคลิ้มๆแล้วเราก็คิดไปเองแต่ณตอนนั้นก็คือเรารู้สึกว่าก็เราหมุนตัวลงไปดูโทรศัพท์แล้วมันตีหนึ่งโทรศัพท์มันขึ้นแบตแล้วเราก็พลิกกลับมาปุ๊บเราก็เจอเลย
แล้วเราก็เจอเลย
ใช่
พลิกตัวปุ๊บขึ้นมาเลยเห็นเลย
พอพอเราพอเราทำท่าจะพลิกตัวเนี้ยเรารู้สึกเลยว่าเหมือนร่างกายเราเรารู้สึกแล้วว่ามันต้องเราต้องเจออะไรแบบเนี้ยเพราะว่าพี่จะเจออะไรแบบเนี้ยบ่อยเราก็เอะใจตั้งแต่ตอนที่เขาบอกว่าห้องไม่ว่างแล้วเขาก็มองหน้ากันแล้วเขาบอกเฮ้ยว่างมีห้องนึงมีเดี๋ยวห้องนึงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน feel ว่า
ซึ่งพี่ยูนั่งคนเดียวด้วย
นอนคนเดียวนอนคนเดียว
เหมือน feel ว่าเก็บห้องนี้เอาไว้ซึ่งมันจะไม่เปิดใช้หรอกค่าไม่เต็ม
เออแต่พี่ก็รู้สึกอย่างนั้นว่าแบบแบบทำไมเขา
หรืออีกแบบหนึ่งถ้าไม่คิดอะไรก็คือคนหนึ่งลืมว่ามันยังว่าง
เออใช่
คนหนึ่งบอกเอ้ย
อันนั้นก็ได้เอออันนั้นก็ได้แต่มา
แต่มันมีนะคิดในใจอะไรเงี้ยครับ
เออมันก็เปิดคนนึงคิดว่าเต็มอีกคนนึงคิดว่าเอ้ยมันมี
แต่มันพล็อตเรื่องผีมากเลยเนาะ
เออแล้วพอพี่พอย้อนกลับไปเอ้าทำไมพล็อตมันแบบมันใช่เลยว่าทำไมฉันต้องนอนโรงแรมใหม่ที่ไม่เคยนอน
เต็มด้วย
แล้วแล้วฉันทำไมต้องนอนโรงแรมเต็มแล้วทำไมห้องต้องเหลือห้องนี้ห้องเดียวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ชัดขนาดนั้นก็มีอย่างเช่นสมมติว่ามีอยู่ทีนึงก็คือเหมือนนอนอยู่อะค่ะอันนั้นอันนั้นเป็นบ้านเก่าที่พี่ซื้อเนาะแถวบางบัวทองพี่ก็พี่ก็นอนอยู่ตรงโซฟาแล้วก็หลับไปแล้วเสร็จแล้วเหมือนพี่เราก็แบบนอนไม่สบายพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาเนาะแล้วอยู่ๆก็คือแบบเรารู้สึกว่าละเราจะโดนละเหมือนเหมือนพอพอเรารู้สึกแบบรู้สึกแบบเนี้ยรู้สึกว่าเราจะขยับตัวไม่ได้ละเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็ขยับตัวไม่ได้แล้วก็มีคนอยู่ข้างหลังแล้วเขาก็มากอดด้านหลัง
นี่เนาะเราตะแคงอยู่เหรอ
ใช่เรานอนตะแคงอยู่เขามากอดด้านหลังกอดก็คือเอามือมากอดเลยแล้วผมเขาอะผมเขายาวผมเขาอะลูดแขนเราอย่างเงี้ยไหลไหลลงซึ่งเรารู้สึกว่าคือกลัวสุดขีดพี่จะเจออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสักพักเราก็ดิ้นดิ้นเราก็หลุดเราก็ลุกขึ้นนั่งคือมันจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยก็คือรู้สึกว่าเอ้ยเราเราไม่หลับแล้วเราเคลิ้มแล้วพอเราพยายามต่อสู้แล้วเราก็ลุกขึ้นหรือเปล่า
แต่นี่คล้ายๆผมคือแบบว่าแบบว่าเรานอนอ่ะ
ใช่ไหม เออ
มันจะมีความรู้สึกว่าจะโดนทำแล้วแน่ๆเลย
เออเออมันรู้สึกก่อนอะ
แล้วมันก็จะโดน
แล้วมันก็จะโดนจริง
แล้วก็มันก็คิดนะว่ามันเป็นแบบว่าเอ้ยเหนื่อยหรือเปล่าแต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะบางที่
ๆเออ ใช่บางที่
อย่างบ้านที่อยู่ปัจจุบันคอนโดอะไรเนี้ยไม่เคยเป็นเลยไฟบ้านเช่าที่เคยเล่าให้ฟังตอนนั้นนะโดนบ่อย
ก็คือเป็น
อืมอืมหมดละ <chuckles> แล้วนั้นมันก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะอย่างที่แบบเอ้ยเสียงนู่นเสียงนี่หรือแบบเออเสียงบ้างกลิ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สถานที่ไหน
ฮะ
ใช่
นอนน้อยนอนน้อย
ผมไม่ขอบคุณสถานที่ก่อนเหรอ ขอบคุณสถาน
เนี่ยขอบคุณครับขอบคุณร้านมอนตี้จากพีจีเดน
อ่าแล้ว
ย่านอารี
แน่นอนดี
มาเที่ยวกันได้
ครับ
ไม่พูดเหมือนเดิมเหรอร้านดังร้าน
ร้าน Entertainment Complex ที่ดีที่สุด
ตำรวจลงอีกครับ
นับตั้งแต่แยกปทุมวันจนถึงแยกเกษตร
โอ้โห
เออเคมอย่างนี้เลย
ก็มีได้นะมันมันเป็นทำไมเสียงหัวเราะเข้ามาใน เออว่ะ
ทีมงานเยอะไง
ทีมงานเยอะ
รายการทีมงานเยอะ
เออมาดิมานั่งฟัง
แต่ที่ผ่านมาไม่มีเพราะมันไม่มีใครมาดู
อ่า นี่พี่ออกไปไหนทีนี้จะมีพวกน้องๆนะคอยประกบ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ เอาก็ให้พี่ให้เหตุการณ์บ้านปีศาจเนี่ยเป็นท็อป สุดของพี่ก็ไม่มีอะไร แรงไปกว่านั้นละเพราะว่าอยู่กับมันมาหลายปีแต่เนี่ย เป็นอันเป็นเรื่องที่พี่หาคำตอบไม่ได้แล้วก็เอาเป็นว่าเป็นเรื่องที่พี่หวั่นไหวแล้วกัน เรื่องมันเริ่มมาจากโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาก่อน โหลพี่ มีเรื่องช่วย อ่าว่ามา พี่ไปนอนที่คอนโด เป็นเพื่อนผมหน่อย มีเรื่อง
Bangkok Horror.